ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะได้นำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 99 รูป ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 5 ธันวาคม 2553 ค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองราชบุรี นายสุเทพโกมลภมร ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัด และข้าราชการนักเรียนนักศึกษา พ่อค้าประชาชนกลุ่มพลังมวลชนในราชบุรีกว่า 1,000 คน จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 99 รูป ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 2553 ในวันที่ 5 ธันวาคม โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยประชาชนร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติประกอบด้วยปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทอง ปลากระโห้และปลายี่สกถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในโอกาสนี้ด้วย
ธัมมังนามัสสาโก สังฆังนามามิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่จะถ่ายภาพร่วมกับคุณพ่อดิเรกนะคะ แล้วก็ราชบุรีนะคะซึ่งจัดกิจกรรมทางบริเวณหน้าสถานีด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีนะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะท่านผู้ถ่ายภาพร่วมกับคุณพ่อดิเรก